สวัสดีครับลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สำหรับวันนี้ลุงมหาก็จะพาเพื่อนๆมาชมราคาของต้นเสน่ห์จันทร์กันเพลินๆนะครับ ต้นแรกนี่ก็เป็น เสน่ห์จันทน์บุษราคัมมิ้นนะครับ ต้นนี้ ความสูงเกือบ 50-60 เซนติเมตรแล้วครับ เต็มฟอร์มแบบนี้ ราคาในปัจจุบัน ถึงจะตกลงมานิดนึงก็ยังคงเป็น ไม้ราคาหลักแสนอยู่ครับ สำหรับต้นนี้ ก็จะเป็นหลักแสนกลางๆไปจนถึงปลายๆแล้วครับราคาอยู่ที่ จะพูดคุยกันนะครับ ก็ต้องมี 400,000 ขึ้นแล้วครับ สำหรับ เสน่ห์จันทร์ต้นต่อไปก็เป็นเสน่ห์จันทร์บุษราคัม มิ้นด่างนะครับ ฟอร์มกำลังสวยเลยครับต้นนี้ความสูงอยู่ที่50เซนติเมตรครับ ถ้าเป็นสมัย เมื่อหลายเดือนก่อนที่ไม้ด่างกำลังมาแรงต้นนี้ราคาเฉียดล้านเลยละครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ drop ลงมากนะครับ ราคาก็ยังคงอยู่ที่ หลักแสนกลางๆครับ ต้องมี 4-5 แสนขึ้น ราคาก็อยู่ที่ความพอใจของ ผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายแหละครับแล้วแต่ จะพูดคุยกันนะครับ ต้นต่อไปก็เป็น เสน่ห์จันทน์ดำด่างครับ นี่ครับ ต้นนี้ความสูงถึง60เซนติเมตรแล้วครับ ถึงฟอร์มจะไม่สวยจัด แต่ความด่างและก็ความแพง ของต้นเสน่ห์จันทร์ก็ยังไม่ตกลงมากครับ จากที่มีการซื้อขาย กันเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็ต้องมีหลักแสนแล้วครับ ต้นนี้ราคาก็อยู่ประมาณ 250,000 ขึ้นไปจนถึงกลางๆเลยละครับราคาอยู่ที่พูดคุยกัน ว่าจะตกลงกันประมาณไหนนะครับ แต่ที่ จำหน่ายกันในปัจจุบันก็ยังเป็นไม้หลักแสนอยู่ดีแหละครับ ลุงมหาก็จะแถมให้ต้นนึงครับนี่ครับ ต้น หูช้าง ด่างขาวนะครับ ราคา ไม้ด่างอื่นๆอาจจะตกลงมาบ้าง แต่หูช้างด่างขาวฟอร์มนี้นะครับ ความสูงเกือบ80เซนติเมตรแถมมี ลูกขึ้นเต็มคออย่างนี้แล้วก็ ราคาก็ ต้องคุยกันนานหน่อยแล้วครับ เพราะเมื่อ 2-3 เดือนก่อนตอนไม้ด่างมาแรงต้นนี้ราคา หลักแสนปลายๆเลยแล้วครับ แต่ในปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นไม้หลักแสนอยู่ดีครับ ตั้งแต่หลักแสนกลางๆขึ้นไปเลยล่ะครับ หมายถึงไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ ไม่ใช่หาได้ง่ายๆเลย ก็ ราคาก็แล้วแต่ความพอใจของผู้ขายและผู้ซื้อเช่นนะครับแล้วแต่จะพูดคุยกัน ถ้า พูดคุยกันถูกก็ราคาก็อาจจะ ถูกลงมาหน่อยนะครับ แต่ก็ยังคงเป็นไม้หลักแสนอยู่ดีครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงมหาขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ